สวัสดีครับชาวราศีตุล คำทำนายประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนจะไปรับฟังการพยากรณ์ ขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ การพยากรณ์ต่อไปนี้เป็นการพยากรณ์ภาพรวมของแต่ละราศี ไม่ได้เป็นการพยากรณ์ดวงแบบเฉพาะเจาะจงของแต่ละท่านนะครับ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ เดือนนี้ชาวราศีตุล จะมีโชคนะครับ โชคจะเข้ามาในรูปแบบของการที่คุณได้เข้าไปแก้ไขปัญหาให้ผู้อื่นออกจากสถานการณ์ที่วิกฤตได้ ซึ่ง คุณจะต้องทำงานอย่างหนักนะครับ แล้วก็ทุ่มเททุกอย่างที่มี แล้วคุณจะเจอกับสภาวะความไม่แน่นอน ความสูญเสียอย่างนี้เป็นต้นนะครับ การสร้างความสำเร็จให้กับเจ้าชะตาเนี่ย จะมีผลอย่างมากในอนาคต เพราะฉะนั้นคุณอย่าเพิ่งไปท้อแท้ใจ แปลว่าเหนื่อยตอนนี้ก่อน แต่มันมีความสำเร็จที่รออยู่ปลายทาง และเป็นความสำเร็จที่ ใหญ่ซะด้วยสินะครับ เป็นเดือนที่เรียกว่า สถานการณ์คับขันสร้างวีรบุรุษจริงๆนะครับ แต่ว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ต้องใช้ความทุ่มเทอย่างสุดๆ เรียกว่ายิ่งสถานการณ์เลวร้ายเท่าไหร่ ยิ่งประสบความสำเร็จเท่านั้นนะครับ แต่ห้ามไว้วางใจโดยเด็ดขาดนะครับ พอทราบแล้วว่าท้ายที่สุดจะประสบความสำเร็จเนี่ย อย่าเพิ่งเหลิงนะครับ อยากให้ตรวจสอบงานซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเกิดความล้มเหลวได้นะครับ จากงานที่ผิดพลาด ชาวตุล จะมีโชคจากการใช้สติปัญญานะครับ การใช้สติปัญญาของคุณจะทำให้คุณได้มาซึ่งอำนาจนะครับ แล้วก็สามารถนำไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ได้นะครับ นอกจากนั้นแล้วคุณยังมีโชคนะครับ จากการย้ายที่อยู่อาศัยนะครับ พูดง่ายๆว่าเกิดโชคจากการโยกย้ายนั่นเองนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ชาวตุลจะมีกิจกรรมมากนะครับ แล้วคุณจะมีความกระตือรือร้นสูง รวมทั้งคุณเองก็จะมีพละกำลังมากนะครับ เป็นช่วงที่ บ้าพลังพอสมควรเลยล่ะนะครับ มีการขยับขยายนะครับของกิจการการงานต่างๆ หรือกิจกรรมต่างๆในชีวิตคุณนะครับ ซึ่ง มองเห็นถึงความสำเร็จได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่าช่วงนี้อะไรก็ดูดีไปหมด อันนี้มันเป็นอิทธิพลมาจากอพอลลอนที่กำลังเล็งกับจุดเจ้าชะตาคุณอยู่นะครับ อย่างไรก็ดีหลายสิ่งหลายอย่างยังอยู่ในสภาวะที่ไม่แน่นอนนะครับทุกครั้งเวลาดาวอิทธิพล ของเนปจูนเนี่ยนะครับ มันส่งผลต่อจุดเจ้าชะตาคุณจะเจอบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าไม่แน่นอนนะครับเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ต้องระวังด้วยนะครับ คุณจะอึดอัดใจนะครับมาจากอิทธิพลของจันทร์แอดเมตอสนะครับ ในบางเรื่องเลยแหละตอนนี้ที่ส่งผลต่อคุณนะครับแล้วก็อยากให้ระวังเรื่องการเข้าใจผิดการหลงผิดได้นะครับอันนี้มันเป็นผลมาจากดาวเนปจูนดาวอพอลลอน นะครับ เพราะฉะนั้น ได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารอะไรก็ตามนะครับตรวจสอบรีเช็คนะครับซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับอย่าพึ่งพอฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วตัดสินใจเลยทันทีเพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะเข้าใจผิด นะครับเนื่องจากข้อมูลที่ได้มามันไม่ตรงนั่นเอง ดาวพลูโตดาวฮาเดสนะครับจะทำให้การพัฒนาและการเปลี่ยนแปลง ในช่วงชีวิตนี้ของคุณเนี่ยนะครับเกิดอุปสรรคได้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไว้วางใจนะครับ คนทำงานบริษัทคุณจะเจอสภาวะที่ จะเริ่มมีปัญหานะครับไม่ว่าจะมาเกิดจากตัวขององค์กรเองหรือบางครั้งก็เกิดจากเพื่อนร่วมงานนะครับอันนี้เป็นผลมาจากดาวกิวิโดฮาเดสนะฮะ เกิดความเสียหายมาจากความไม่ชัดเจนนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยอย่างที่ เล่าให้ฟังนะครับชาวราศีตุลเจออิทธิพลของดาวเนปจูนเข้าไปเยอะมากเลยมันก็เลยจะส่งผลถึงความไม่แน่นอนความคลุมเครือในทุกรูปแบบนะครับ นอกจากนั้นการงานหรือกิจกรรมต่างๆเนี่ยนะครับที่คุณทำไปเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยชัดเจนนะครับหรือยังไม่ได้รับการตอบรับดีเท่าที่ควรนะครับ นอกจากนั้นแล้วยังจะต้องระวังความเสียหายนะครับที่เกิดจาก อุบัติเหตุทางน้ำนะครับซึ่งเป็นผลมาจากดาวฮาเดสนั่นเองนะครับ คนทำงานคุณจะต้องใช้ความรู้นะครับแล้วก็ใช้ประสบการณ์ที่ผ่านมามันจะส่งผลทำให้คุณประสบความสำเร็จและมีโชคได้นะครับ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นครูเป็นติวเตอร์เป็นยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้นะครับ ยูทูบเบอร์ประเภทที่ทำรายการให้ความรู้เนี่ยนะฮะช่วงนี้คุณจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับ ดาวศุกร์ทำมุมกับอาทิตย์นะครับ แล้วก็ศุกร์เนี่ยทำให้คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ สดชื่นในเรื่องของความรักนอกจากนั้น ดาวกลุ่มนี้ยังไปทำมุมกับดาวเซอุส จะทำให้คุณมีความคึกคักในเรื่องเซ็กส์เป็นพิเศษนะครับ ก่อนจากกัน กรุณากดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเตือนเพื่อแบ่งปันและไม่ให้พลาดเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีตุลทุกคน สวัสดีครับ